ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ เตรียมจับกกอก2คันรถ เตรียมล้อหมุน ลุงอัจฉริยะแย้ม ตำรวจจ่อจับ2คันรถ กรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้ไลฟ์สดพูดคุยผ่านทาง Facebook ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ลักษณะทำนองว่า เตรียมที่จะมีการเอาผิดเรื่องเงินรับบริจาคสร้างพญานาค และการฟอกเงินของลุงพลป้าแต๋น เนื่องจากมีเงินหมุนเวียนจำนวนมาก ประกอบกับคดีมีความคืบหน้า ซึ่งคาดว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถตู้2คันไปรับที่บ้านนั้น ล่าสุด ทีมข่าวได้เดินทางไปที่บริเวณหน้าบ้านของนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ซึ่งพบว่าเจ้าตัวเก็บตัวเงียบอยู่ในบริเวณบ้าน ไม่ได้ออกมาพบเจอกับกลุ่มยูทูบเบอร์เหมือนเช่นเคยทุกวัน แต่ยังคงมีกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์สดผ่านช่องของตัวเองอยู่บริเวณหน้าบ้าน โดยปราศจากตัวลุงพล อีกทั้งยังสังเกตว่าการปลดป้ายโฆษณาชาจากเดิมมีการติดตั้งเอาไว้จำนวน2ป้าย บริเวณศาลาข้างพญานาค แต่วันนี้ได้ปลดออกไป1ป้าย และนำแบรนด์สินค้าผลิตภัณฑ์อื่นมาติดตั้งแทน ส่วนบริเวณหน้าบ้านยังคงมีป้ายแนวตั้งที่ปรากฏภาพของลุงพล วางเอาไว้ในตำแหน่งเดิม และยังพบว่ามีกลุ่มยูทูบเบอร์บางคนสวมใส่เสื้อขายชา ซึ่งเป็นเสื้อดำสกรีน สีเหลืองทอง แต่ยูทูบเบอร์คนสนิทอย่างนายอ๋อ นายจิมมี่ เดิมทีก็จะหยิบมาสวมใส่บ้าง พบว่าวันนี้ไม่ได้สวมใส่เสื้อทั่วไป ทีมข่าวยังสังเกตเพิ่มเติมอีกว่าบริเวณลานพญานาค ปู่ปริจิตตะ หลังจากที่ถูกตัดต้นไม้ซึ่งเป็นไม้กระถินป่า 4 ต้น โดยวันนี้พบว่ามีการนำต้นไม้จำนวน 7 ต้นคือ ต้นปรีดียาธรมาปลูกทดแทน ซึ่งมีลักษณะปลูกเป็นแถวยาว แนวเดียวกันกับเสาไฟฟ้า ซึ่งห่างจากเกาะกลางถนน 9 เมตร ตามที่กรมทางหลวงชนบทแจ้งเอาไว้ก่อนหน้านี้ วันเดียวกันกลุ่มยูทูบเบอร์จึงได้มีการรวบรวมเงิน 100-1,000 บาท เพื่อจัดซื้อขนมขบเคี้ยว โดยนำไปมอบให้กับโรงเรียนบ้านกกตูม เนื่องในกีฬาสีประจำกลุ่มโรงเรียนอำเภอดงหลวงตอนบน แต่ทีมข่าวสังเกตว่าในขณะที่กลุ่มยูทูบเบอร์พากันเดินทางไปมอบขนมให้กับทางโรงเรียน มีเพียงตัวแทนกลุ่มยูทูบเบอร์คนสนิทและยูทูบเบอร์ช่องอื่นๆ ที่มีการไลฟ์สดทำเนื้อหาลงช่องตัวเอง เดินทางไปมอบ เป็นตัวแทนมอบ แต่ไม่พบลุงพลและป้าแต๋นเดินทางไปร่วมกิจกรรมดังกล่าว ตลอดช่วงที่ทีมข่าว เข้าไปบันทึกภาพ การทำงานของกลุ่มยูทูบเบอร์และบันทึกภาพเพื่อนำเสนอข่าวเกี่ยวกับลานพญานาคหรือป้ายโฆษณาที่อยู่บ้านลุงพล กลุ่มยูทูบเบอร์โดยเฉพาะคนสนิทเช่นนายอ๋อและนางสาวเป้ จากช่องกินอิ่มพุงกางได้ติดตามและไลฟ์สดถ่ายการทำงานของทีมข่าวตลอดเวลาพร้อมทั้งได้มีการบรรยายเกี่ยวกับการทำงานของช่อง AMARIN TV ซึ่งทุกครั้งที่มีทีมข่าวหันกล้องเพื่อบันทึกพฤติกรรมของคนเหล่านั้นก็จะหลบซ่อนตัวอยู่ตามสถานที่ต่างๆแต่จะยื่นกล้องโผล่ขึ้นมา เพื่อบันทึกภาพคลิปไปลงช่องของตัวเอง ลงเนื้อหาเพื่อเรียกกระแสจากกลุ่มแฟนคลับ ทั้งที่ทีมข่าวนั้น เดินทางไปเพื่อจะบันทึกถ่ายทำข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าทั่วไปเพียงเท่านั้น ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ประกาศลุยหมดเวลาถอยจนหลังพิงฝาลุงพลประกาศเดินหน้าลุย FC เชียร์สนั่นสู้สู้ ลุงพลโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เป็นนัยยะ ไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝา ประกาศเข้าเกียร์ลุยด้าน FC ยังเหนียวแน่นแห่คอมเมนต์สู้ๆพร้อมยืนเคียงข้างคนดี จากเมื่อครั้งนายชัยพลวิภาหรือลุงพล ประกาศปิดวาจางดให้สัมภาษณ์เป็นเวลา2 เดือนพร้อมปัดตอบเคืองสื่อในประเด็นใดๆ รวมถึงกระแสดราม่าสนั่นกกอกเมื่อเหล่า องครักษ์ยูทูบเบอร์ แผงฤทธิ์หนักข้อจนสื่อมวลชนทำงานลำบาก รวมถึงมีการตั้งตนเป็นผู้ทรงอิทธิพลในหมู่บ้านกกอก จนทำให้ชาวบ้านเริ่มเอือมระอาและโกรธแค้นหลังมีการใช้วาจาจาบจ้วงพระสงฆ์ที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านคล้อยหลังดราม่ายูทูบเบอร์แค่อึดใจเดียวลุงพลก็งานเข้ารัวๆเมื่อสื่อพบข้อเท็จจริงว่าไม้ตะเคียน ที่ผู้คนจากทั่วสารทิศแห่มากราบไหว้นั้นแท้จริงเป็นเพียงไม้มะค่าแต้ไม่ใช่ตะเคียนแต่อย่างใดจากนั้นลุงพลยิ่งงานเข้าหนักเมื่อโดนแจ้ง3ข้อหาหนักคือรุกป่าทำร้ายร่างกายนักข่าว AMARIN TV และฟอกเงิน และล่าสุด กับการไล่ทุบไม่หยุดของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมที่แจ้งความเอาผิดลุงพล อีกหนึ่งกระทงในข้อหาโฆษณาเกินจริงตามพรบอาหารและยา หลังจากลุงพล และกลุ่มยูทูบเบอร์ไลฟ์สดขายชายี่ห้อหนึ่ง โดยระบุว่า เป็นการโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงหลังจากตั้งรับมานานล่าสุดเมื่อช่วงวานนี้ ลุงพลส่งสัญญาณสู้ด้วยการโพสต์ข้อความลงเฟซบุ๊กเป็นนัยยะว่าเราไม่จำเป็นต้องถอยจนหลังชนฝาหลังจากนั้นมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าสู้ๆเด้อเพื่อน ซึ่งลุงพลก็ตอบกลับไปว่าที่พูดเนี่ยจะลุยแล้วนะเพื่อนในขณะเดียวกันกองทัพแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้อีกเพียบ คดีน้องชมพู่ถอดภาษากายวันเจอศพน้องชมพู่ลุงพลอาการหนักพ่อต้องการที่พึ่งเสียใจจริงทั้งคู่ จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่อายุ3ปีที่พบเป็นศพอยู่บนภูเหล็กไฟ และเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่ยาวนานร่วมหลายเดือนเพื่อหาเบาะแสของคนร้ายนั้น ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายแพทย์สิทธาลิขิตนุกูลหรือหมอกอล์ฟเจ้าของเพจ Facebook คุณหมอสตอรี่เพื่อให้คุณหมอกอล์ฟช่วยวิเคราะห์ภาษากายของแต่ละคนจึงขอให้หมอกอล์ฟวิเคราะห์ภาษากายของลุงพล และพ่อแม่น้องชมพู่ในช่วงวินาทีที่รับรู้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตบนภูเหล็กไฟนั้น สำหรับนายอนามัยพ่อน้องชมพู่ช่วงที่ตนดูคลิปก็เห็นว่าร้องไห้ฟูมฟายและร้องเสียงดังโผไปกอดคุณย่าและเอาใบหน้าไปอยู่ใกล้คุณย่า ดูจากลักษณะ คุณพ่อที่ทำแบบนั้น จะเป็นคนที่รับความรุนแรงและความเสียใจไม่ได้ คนลักษณะนี้หากเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน แม้แต่ตอนที่ช็อกสุดขีดก็ยังต้องอยู่ใกล้กับใครสักคน บ่งบอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองและคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย หากวิเคราะห์ความรู้สึก ภายในจิตใจ ก็บ่งบอกว่าเสียใจเช่นเดียวกันกับคุณแม่อาจจะคิดว่าตนเองดูแลลูกไม่ดีมากพอด้วย ส่วนปฏิกิริยาของนางสาวิตรีแม่ของน้องชมพู่นั้นเท่าที่ตนดูคลิปพบว่าสีหน้าแววตาของแม่เสียใจจริงๆแม้ไม่ได้ฟูมฟายแต่สีหน้าได้แสดงออกถึงความอาลัยอย่างแท้จริง สีหน้าสอดคล้องกับความโศกเศร้า และเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่คุณแม่เท่าที่ตนติดตามข่าวมาคุณแม่เป็นคนเข้มแข็ง อาจจะไม่ได้โวยวายเสียงดังมากมาย หากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิตใจ คุณแม่ร้องไห้ในลำคอซึ่งบ่งบอกได้ว่าเสียใจ ภายในจิตใจคงรู้สึกว่าควรดูแลน้องให้ดีกว่านี้ หมอกอฟยังวิเคราะห์ภาษากายของลุงพล โดยรวมลุงพลช็อกและตกใจสุดขีดเมื่อเจอศพน้องชมพู่ลุงพลใช้มือทุบพื้นซึ่งเป็นปฏิกิริยาของคนที่เสียใจและผิดหวังอย่างรุนแรง และลุงพลพูดไม่เป็นภาษา ฟังไม่ออกสื่อว่าเสียใจหนัก สิ่งที่ลุงพลแสดงออกคือความเสียใจจริงๆไม่ได้เสแสร้งหากวิเคราะห์ความรู้สึกภายในจิต ลุงพลแสดงออก อาจเพราะมีความรู้สึกใกล้ชิดน้องชมพู่เลี้ยงดูน้องมาอย่างดี และขณะนั้นลุงพลอาจจะตัดพ้อในใจว่าควรจะดูแลน้องให้ดีกว่านี้หรือ อาจจะทำบางอย่าง ได้ไม่ดีพอ สรุปได้ว่าจากที่ตนดูคลิปสั้นๆทั้งลุงพลพ่อแม่น้องชมพู่นั้นปฏิกิริยาของทุกคนล้วนเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่ได้มีใครมีความสุขกับการจากไปของน้องชมพู่ในใจลึกๆของทั้ง3คน คงคิดเหมือนกันว่าหากได้ดูแลหลานหรือ ลูกให้ดีกว่านี้คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ทั้ง3คนจะมีวิธีการแสดงความเสียใจแตกต่างกันแต่ลุงพลจะเห็นได้ชัดเจนมากก็ตรงที่ทุบพื้นส่วนพ่อและแม่ของน้องชมพู่นั้นอาจจะไม่ได้ถึงกับขั้นทุบพื้นแต่ก็ทรุดลงไปกอดคนอื่นซึ่งตนก็ทราบมาว่าหลังจากนั้น พ่อแม่แทบเป็นลมล้มทุบกับพื้นแสดงออกว่ารับไม่ได้ที่ลูกจากไปก็ตามที่ตนกล่าวไปปฏิกิริยาทั้ง3คนล้วนเสียใจทั้งหมดแต่อาจจะแสดงออกไม่เหมือนกัน